พี่แยมจะไปทำอะไรก็ไปทำได้นะจ๊ะบุหลันจะขอเดินรับลมเสียหน่อย
เจ้าค่ะ
เธอเป็นใครอ่ะเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย แล้วทำไมแต่งตัวประหลาดแบบเนี้ย ไปรำแก้บนมาแน่ๆเลยเนี่ยไปรำแก้บนมาแน่ๆเลยหรือไปขโมยชุดใครมาเนี่ย
นี่คือภาพจริงใช่หรือไม่ หรือว่าฝันไป
เธอ เกิดอะไรขึ้นครับเสียงดังเชียวแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใช่นายเห็นเหมือนฉันใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆคงจะมากันแล้วยังไงเดี๋ยวนายไปเปิดประตูก่อนนะเตรียมของทุกอย่างให้เรียบร้อยและอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดโดยเฉพาะแอบบี้ครับคุณเมฆไป